วันนี้นะครับพบกับเครื่องพ่นยา สี่ จังหวะ ยี่ห้อ TAKA สี่ เอส พี เจ็ดสามห้า มีทั้งสีส้มและสีเหลืองนะครับ รุ่นนี้ สี่ จังหวะประหยัดน้ำมัน ชุดสตาร์ทลานเบาดึงง่ายทีเดียวติด เครื่องเดินเรียบไม่มีสะดุด สังเกตที่ท่อไม่มีควันควันขาว เครื่องไม่สั่น ความจุถังน้ำยาขนาด ยี่สิบห้า ลิตร ก่อนใช้งานหมุนกระปุกจาระบีสักสองรอบช่วยในการหล่อลื่น